การรักษาสมดุลของความขัดแย้ง รวมไปถึงการขยายขอบเขตการใช้อำนาจทางทหาร เพื่อการโจมตีตอบโต้กลับภายใต้สถานการณ์ที่จำเพาะนะครับ นอกจากนี้นะครับผู้นำญี่ปุ่นยังระบุด้วยนะครับว่ารัฐบาลและชาวญี่ปุ่นนั้นกำลังเจอกับช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อด้านความมั่นคง ครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ เนื่องมาจากว่าความขัดแย้งกัน ระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ก็ยืดเยื้อ อาจจะมีการเพิ่มแรงผลักดันให้จีนนั้น เปิดฉากปฏิบัติการทางทหารต่อไต้หวัน ซึ่งจะสร้างแรงกระเพื่อมต่อไปยังความขัดแย้งในเรื่องของหมู่เกาะในทะเลจีนตะวันออก ความมั่นคงนะครับของห่วงโซ่อุปทานเซมิคอนดักเตอร์และเส้นทางเดินเรือในภูมิภาคแห่งนี้ ซึ่งถือแหละครับว่าเป็นเส้นทางขนส่งสายสำคัญสำหรับน้ำมันจากภูมิภาคตะวันออกกลางอีกด้วย ทั้งนี้นะครับมูลค่าการใช้จ่ายด้านกลาโหมของญี่ปุ่นก็มีสัดส่วนอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเก้าห้า ถึงร้อยละหนึ่งนะครับของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ หรือว่า จี ดี พี เป็นเวลานานกว่าหนึ่งทศวรรษแล้วอย่างไรก็ตามนะครับนับตั้งแต่ที่คิชิดะรับตำแหน่งเป็นผู้นำญี่ปุ่นนะครับเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา รัฐบาลญี่ปุ่นชุดปัจจุบันก็เปิดเผยนะครับว่าพยายามที่จะผลักดันให้การใช้จ่ายส่วนนี้เพิ่มขึ้นครับเป็นร้อยละสองเพื่อให้สอดคล้องกันกับเกณฑ์ขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตและเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผู้นำญี่ปุ่นได้มีการประกาศเน้นย้ำแผนการเดินหน้าให้ถึงเป้าหมายดังกล่าวภายในปี เจ็ดสิบ อีกด้วยนะครับ
ค่ะ